สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องลิซ่าเหรียญทองแฟมิลี่ท่านใดเข้ามาแล้วชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สาวน้อยลิซ่า โอ้ยหนูตัวมอมแมมจังเลยลูก อุ้ยดูสภาพหน้าตาหนู อุ้ย สาวน้อยร้อยชุดจ้า ลีลาก็เยอะ มอมแมมมาก มอมแมมไหมลูก เต็มที่ไปเลย เต็มที่กับชีวิตไปเลยลูก ความสุขเราสร้างมันเองได้ลูก ไป กลับบ้านกัน เฮ้ย อะไรด้อมด้อมมองมองด้อมด้อมมองมอง นำหน้าขบวนไปเลยค่ะ <laughs> หน้าขบวนไปเลยจ้า ใครจำทางกลับบ้านได้ เก่งมาก <laughs> จำได้ไหมลูกอะดมดมดมกลิ่นทางกลับบ้านสิ บ้านหนูอยู่ตรงไหนเอ่ย
น้องหิวน้ำ
<laughs> ไปกินน้ำอาบน้ำกัน เดี๋ยวขอถามแม่ก่อนทางกลับบ้านอยู่ตรงไหน <laughs> นี่กำลังดมดมนะ ดมดมกลิ่นกลับบ้าน
กลับบ้านลูกไป
อุ้มอุ้มลิซ่าหนีแม่หยกเลยพ่อแม่หยกนี่ห่วงกินลิซ่ามาเร็วขโมยหนีแม่หยกกันเร็วเราเร็วให้แม่หยกเขาวิ่งตามเราบ้างเร็ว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  <laughs> ไม่เอาหนูคิดถึงแม่หยก
มาลูกมา มายกมาเลย ฮะ มายกมามา
เรียกลิซ่าเดี๋ยวแม่หยกตามมามาลูกชามาแล้วอ่ะลูกชามาเร็วนี่หนีแม่หยกเลยเราไปไปแม่หยกเพิ่นบ่สนใจเฮาเมื่อเฮือนเลยไปไปนี่มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ลิซ่า
มาลูก
<laughs> นี่ เอา
มายกมามาลูกมา
ไหนมาเทเรากลางทางล่ะลิซ่า
ออกมาแล้วลูกเลย
เข้าบ้านกันจ้าชาวน้อย นั่นแน่ นี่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  ทักทายสหายเดอะแก๊งกันก่อนเลย ฮัลโหล ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านของเรานะลิซ่า ไปเที่ยวผจญภัยนอกคอก สนุกมากเลย ไปเลยจ้านู่นที่นอนแม่ปูที่นอนไว้ให้แล้ว
มามา
ไปกันเลย
มาลูกมามา
อุ้ยไปเที่ยวแล้วไม่อยากกลับบ้าน ไปเที่ยวแล้วไม่อยากกลับบ้าน กลับบ้านกันจ้า เห็นไหมใช่ไหมเอาไว้ที่นอนนะ เฮ้ยถึงบ้านแล้วค่ะเดินสักไกลเลย <laughs> เดินสักไกลเลยลิซ่า ถึงบ้านของเราแล้ว พร้อมที่นอนนุ่มๆให้กับลิซ่าเพราะว่าน้องไปเล่นเหนื่อยมานะคะ นี่ใครเอ่ยจะมานอนที่นอนเฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ยกลัวแม่หยกหาย กลัวแม่หยกหาย โอ้ยสาวน้อยกลัวแม่หยกหาย ไม่หายไปไหนแล้วลูกกลับสู่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวแม่ควานไปปิดคอกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ เตรียมปิดประตูคอกเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า <laughs> เหนื่อยไหมลูกเหนื่อยไหมคะชาชา โอ้ เป็นการ ไปเที่ยวนอกคอกรอบนี้คือสนุกสุดขีดนะคะแม่หยกก็สนุกมากและเป็นการได้ปล่อยอิสระให้กับน้องๆนะคะ ไม่ถูกใจมาก โอ้ยคงหิวอะลูกหนูคงหิวนมแล้วหนูคงหิวนมแล้ว ง่วงนอนด้วย ยังยัง <laughs> อะไรอ่ะคนนั้นอ่ะอะไรอ่ะ อุ้ยอยากเข้ามาด้วยอ่ะพ่อจ๋าอุ้มเลย <laughs> ลูกๆนี่ที่นอนของลิซ่า ตอนนี้ลิซ่ายังปรับตัวเข้ากับที่นอนใหม่ไม่ได้นะคะยังมีความแบบไม่กล้า ไม่กล้านอนที่นอน โอ้หิวมากหิวมากหิวมากเลย <laughs> หิวมากเลยชาชา อานุงหนูจะมาเล่นในนี้ไม่ได้นะลิซ่าเขากลับมาแล้ว ไม่ได้ไม่ไม่ได้ ใช่ค่ะเล่นไม่ได้ นี่ก็คือช้างแม่ลูกอ่อนนะคะและนี่ก็คือพ่อลูกอ่อนนะคะ <laughs> ช้างก็ต้องเลี้ยงลูกก็ต้องเลี้ยงนะคะ <laughs> ความบันเทิงเกิดขึ้นได้ทุกวันนะคะสำหรับชีวิตจริงของพ่อควานแม่ควานนะคะ สนุกมากนะคะสนุกมากจริงๆทุกวันนี้ ให้สาวน้อยดื่มด่ำกันค่ะ ดื่มด่ำกับนมหม่ำๆก่อนอาชาชา โอ้ยดูเหงาไปเลยเนี่ย ไปวิ่งไปวิ่งนอกคอกแล้วเสียเสียแรงเยอะเสียพลังงานเยอะ มาถึงบ้านแล้วหงอยเลย มัดดีๆนะพ่อเดี๋ยวลิซ่าขโมยออกไปนะ <laughs> ยิ่งในสวนสนุกอยู่ใกล้บ้านซะด้วย เพราะว่าฉลาดนะคะลิซ่าเปิดประตูคอกเองก็เป็น มาถึงตรงนี้นะคะที่เราพาน้องลิซ่าออกไปช่วงนี้ก็อาจจะไปได้ยังไม่ไกลนะคะเพราะว่ายังห่วงในเรื่องของ ไวรัสเฮอร์ปีสำหรับน้องช้างนะคะยิ่งน้องลิซ่าก็ยังเด็กมากๆนะคะก็เอาไปพอให้น้องได้อ่า กระฉับกระเฉงร่างกายสนุกสนานเนาะนะคะ มาแล้วมาแล้วลิซ่ามาแล้วนี่ไงอาชาชาเยอะ <laughs> พี่กับน้องอย่าเล่นกันแล้ว นี่ <laughs> อะไรอะไรอะไรอยากจับชานะหนูอยากจับอาชาอืม
ลิซ่าจะช่วยมัดพ่อแล้ว
ลิซ่าจะช่วยมัดแล้ว อย่ามัดแน่นนะพ่ออย่ามัดแน่นนะลิซ่าจะออกไปไม่ได้
ไปลูกปะ ฮ่า
<laughs> เอาเอาจะช่วยมัดหรือจะช่วยแก้เนี่ย <laughs> โอ้นี่ไงขนาดยังได้มัดเนี่ยจะลูดลูดไม่ไผ่แล้ว ฉลาดจริงๆอะหมูเอ้ย น่ารักเกินปุยมุย <laughs> อะหนู ชุดยังใส่ไม่ครบทุกคอลเลกชันเลยนะคะเดี๋ยวทยอยใส่แล้วก็ถ่ายลงให้รับชมได้ดูเรื่อยๆนะคะน้องลิซ่าจะมาแจกความน่ารักนะคะให้กับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอนะคะภาพโพสต์ในทุกๆวันนะคะนะถ้าชอบคลิปนี้ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่ควานพ่อควานขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ